นี่ปลาทูกูเนี่ยหอยบานเลย เวลาปลาทูกูไม่มีนะแหกหอยถามกันปลาทูมีไหมมีไหมวันนี้กูมาเต็มที่ก็ไม่แหกหอยถามอ่ะ เดี๋ยวอีกสามเดือนกูถึงจะมาชิบหายกูโมโหว่ะเวลาของมีไม่ถามหรอกเวลาไม่มีนะปลาทูมีไหมปลาทูมีไหมโคตรเดือดละบอกบองกง กูไม่ไปวัดประดับเพราะอะไรถ้ากูไปของกูก็หมดเลยทีนี้มันสายกูขายไม่ทันกูก็เลยแวะคอทรายก่อน เดี๋ยวขายไม่หมดเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าให้หมดเลยชิบหายไม่เอาไว้หรอก ของนะเอามาเท่าไรเหลือเท่านั้นเลยเวลาไม่มีก็จะแหกหอยเอากันเวลามีก็ไม่แหกหอยถามนี่ชิบหาย ใครลองมาขายดูมั่งดิ แน่กูพูดถึงเรื่องพริกนะกูพูดถึงพริกรายย่อยตามบ้านกูกูไม่ได้พูดถึงใครใครไม่ต้องสารแหนคอมเมนต์มานะกูด่ากลับนะกูขอบอกกูด่าเลยละ บอกเลยนี่ยี่ห้ามันซุกอยู่ไอ้ถุงถุงเห็ดมันปิด
ตัวนะ อีนี้ก็ปลิกอีนี้ก็ปลิก
ปิดปิดทั้งนั้น
เออมันก็เท่ากันแน่
ทำไม่เท่าอะ
ไม่เท่าวะ
เลือกเขาทีเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยใหญ่วะโอ้ยอีนี้ใหญ่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ
นี่นี่นี่ เอาอีนี้
แต่สี่สิบมันก็จะแพงไป
เอายี่สิบไง
อันอันนี้มันอะไรยี่ห้า
ก็ยี่ห้าก็ยี่ห้า
นี่อะไร
ก็ใกล้ มาเดี๋ยว
ที่แกนั่นสวยนี่นะ
เนี่ย ขอไหนอะถุง
พี่ปีนเอาไหม
เดี๋ยวพี่มากลับแล้ว
อะไรล่ะ
ปลาทูอะ ถูกเอาไว้คนละเข่งมาได้หมด
อ้าว อ้าว
ไว้ให้ยายรุ่นเข่งหนึ่งมานี่
อ้าว
เออไว้ให้บ้านข้างฝั่งนู้น
ขอถุง
ขอโทษแน่มึงมาเป้าอะไรให้กูล่ะ
เข่งหนึ่ง
อ้าว ก็เขาบอกว่าให้มึงเอาเนี่ยกู
ก็นี่ของใครอ่ะ อันนี้ของ อ๋อ
เลือกกูมา
ให้แกเข่งหนึ่ง
ขอถุงส้วมไว้สิ
อ๋อ
เยอะแยะไปเนี่ย
นู่นถุงมา เด็กก็ไม่มีโจ๊กกิน
เฮ้ยมีถุงมีถุงร้อนมันตั้งถุงละสิบบาท
นะ อีกแค่มึงต้องท่วม
อันนี้เอาเอาพี่อ่อนออกเอาถุงให้ยายปิ้น
ของเดียว อ้าว
พี่อ่อนสิบบาทนะนาซื้อนะนะ อากูแต่ละคนต้องคิดตังเองอะ พออีอ้วนมาเรียน
แล้วกูอ่ะ
จะผม
อีอ้วนมาเรียนน้อยก็ได้ให้นายคิดให้ที
คิดแล้วเครื่องที่เลขแมวมา
ไม่ต้องอะคิดได้ มานี่นะสี่สิบห้า
นี่ของใครวะ แล้ว
สี่สิบห้า
เฮ้ย
แปดสิบห้านี่ของใคร
นี่ว่างของกูอยู่นี่แล้ว
กู
ของยายนุ่น
ของนี้ของ
กูกู
น่าหยิบของอีเป็ด
กู
นี่ไง
ไหน
เนี่ยเนี่ย
ไหนแล้วของยายแป๊ดอันไหน
โน่นฉันโน่น
แล้วปลาทูแกล่ะ
ไหนวะ นี่ก็มันสามแข้งเดี๋ยวพี่เอา
ก็ประตูฉันอยู่โน่น
ปลาทูปลาทูยายแป๊ดอันหนึ่ง
แข้งไง เดี๋ยวพี่เอาแข้งไง
เอาเอาเอา
ใครเอากูไปล่ะ
เอาปลาทูนั่นแหละปลาทูยายแป๊ดอันนั้นจำได้
เนี่ย แล้วอีเดียไปแข้ง
เอา มานี่มานี่คิดให้ สี่สิบห้า
เฮ้ยอ๋อของยี่ปิ่น
สี่สิบห้าแปดสิบห้าแปดสิบห้าแปดสิบห้ากับกับยี่สิบไปร้อยห้าบาทเอาร้อยเดียว
แล้วนี่ล่ะ
ห้าสิบ
อะไรอ่ะอันนี้ฉันเอาไปยี่สิบบาทเดี๋ยวฉันไปซื้อใหม่อ่ะร้อยยี่สิบอ่ะ
เฮ้ยคิดดิถึงเก้าสิบไหม
ไม่ไม่รู้ไอ้
นี่ฮะ กระถอนกูเลย
อะไรอะทอนอะไร
ก็กูร้อยยี่สิบ
เออมันก็มีถุงมาขายให้ไอ้ดูว่าก็ดูอะไรของเขา
ร้อยยี่สิบ มี เดี๋ยวเดี๋ยวยายแป๊ดตังอะไร
ร้อย
พี่ปิ่นเท่าไหร่
เอาเอาข้าวเหนียวมาให้มัน
ของเป็นเขาสองร้อยร้อย
ข้าวเหนียวอะไรเนี่ย
ข้าวเหนียวเปียกอ่ะ
ยี่สิบ
ไหน
นี่หน่อยยายอ้วนนะให้หมดไปแล้ว
ไหน ไม่ไหนเขาเหนียวเปียกอ่ะ
ไวโล
จะไม่เอาตังค์เราจะให้หลานเอาเอาเออไม่เอาละขอพรดิ
ไม่เอาไง ขอบคุณมากเลยนะขอให้ขายค้าขายขอให้ร่ำรวยนะ
สาธุสาธุนี่นี่
ไม่เหลือกินเหลือเก็บ มีผัวสองร้อยของข้าให้คน
จ้าสะ สองร้อยจะจะเริ่มสามร้อยคนแล้ว
ให้มาอีกสองคนเป็นสองร้อยสอง
ที่ใครจะเอาสามร้อย
จะเริ่มสามร้อยแล้ว
แล้วมาเอาถุงอะไรมาให้กูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนแล้วถุงฉัน
เอา
เดี๋ยวทองพี่ปิ่นก่อนทีละคน
ทอนเจ๊ทอนเจ๊นี่ก่อนสี่ร้อย
ทีละคนแน่
อ่าสี่ร้อยยังนับก่อน
เอ้ยหนูนายหยิบไปแล้ว
ตอนกูแปดสิบ
หยิบไปแล้ว
แปดสิบเจ๊นู่นเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะอ่ะเฮ้ยของยาย
แม่ยังไม่ได้คิดอันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบสี่สิบ
นะอย่าปิ้นหยิบให้ดิอย่าปิ้นหยิบให้ดิ
หกสิบห้า เด้ยายอ้วน ไหนแล้ว นี่นี่
ข้าวให้
นี่ยายอ้วนเอาข้าวมาให้เนี่ยให้นาลีขอพรให้ได้ฉันฉันไปหลงถ้าไม่หลงมันหมดไปแล้วฉันไปแวกเจอ
ขอบคุณมาก
นี่นี่นี่
ขอให้ร่ำกันรวยเขาวันนี้ขอให้หมดเลยนะ
สาธุสาธุนี่นี่นี่ดูข้าวดูข้าวเอาเอาลมไม่ดีแล้วลมไม่ดีแล้
มาก ยายได้ลูกนี่จะกินนี่ก่อน
วจะกินข้าวหลายต้มเหรอ
เนี่ย
กินข้าวกล่องก่อนไม่ได้นะ
ก็นี่นะ
น่ากินข้าวกล่องก่อนได้ไม่ต้องแกะ
เดี๋ยวสิมันกินนี่ก่อน อ่ะ
โอ้ลมขึ้นลมขึ้น
ขึ้นมันหิวมัน
นั่นบ้วนแล้วบ้วนแล้วไอ้หนูกินดีๆดิลูก
นะ
กินดีๆครับ
อ่ะกินเนื้อเปียก
โอ้โหนายอ้วนให้ข้าวไข่เจียวดีเออไม่ว่าไม่ว่าค่ะ
จะกินข้าวผัดไง จะกินข้าวผัดไง
เออเอาข้าวผัดข้าวผัดนาลีเอาข้าวผัดให้กินเนี่ย
อ่ะลุกก่อน ลุกก่อน
นี่โอ้โหดูข้าวข้าวนี่ข้าวนี่นี่โอ้ไอ้หนูล่อจังวันนี้ไอ้หนูล่อจัง
กินข้าว
นี่กินข้าวอย่าอ้วนให้ข้าวกล่องเบลอเลยเห็นไหม
ยายอ้วนเอาข้าวมาให้ เออเออเออกินกินกิน
เอ อไม่เผ็ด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 
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะ
เก่งมากเก่งมาก
ไข่โชคเลยวะ
โอ้ดูยี่สิบบาทถูกตายเนาะ
แน่